สนับสนุนโดย
กะทิอร่อยดี ปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์
จระเข้เทอร์โบพลัสและจระเข้เงิน คู่แท้แกรนิโต้จระเข้มาตรฐานอเมริกา
Toyota.
Always a better way.
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บหลี่หมิงโชว์นะครับ ต้องควงหน่อย
ครับ ควงทำไมครับพี่
ยากไหมนี่ยากไหมยากไหม
คือคนอื่นเขาทำง่าย
ควงมันหลด
คือคนอื่นเขาทำง่ายมากเลยพี่ทำยากเลยครับ
ครับผม ต้อนรับเข้าสู่เสาร์สุดท้ายของชีวิตไม่ใช่สิของโลกนี้หรือเปล่า
เดือนมกราคม ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่นะเพราะว่าโลกเราเนี่ยอากาศวิปริตแปรปรวนในช่วงวันอังคารวันพุธที่ผ่านมานะครับ
ครับ ใช่ใช่
อยู่ๆเนี่ยอุ้ย หนาวแบบฉับพลันเลยนะ
อืม ใช่ครับอยู่
นี่ดีว่ามีพยากรณ์อากาศก่อนก็บอก
เขาก็ทำนายมาก่อน2-3 วัน
ด้วยเหตุด้วยผลด้วยรูปต่างๆเนี่ย
ครับ
เราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันจะเย็นแล้วเว้ยแต่ว่า
อืม
ถ้าเหมือนแต่ก่อนอ่ะไม่มีพวกนี้นะ
ครับ ใช่
เฮ้ยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น
ก็พยากรณ์ก็จะบอกฝนตกก็จะแจ้งให้ทราบ
อ๋อฝนตกให้กางร่ม
เออ ฝนตกจะแจ้งให้ทราบนะฮะร้อนก็จะบอก
นะฮะ เอา
ครับ
และก็ถ้ามีคลื่นลมเนี่ยให้เรือเล็ก พุ่งออกจากฝั่งเลย
งดออกจากฝั่ง
ไปสิเพราะว่าเรือมันน้อยแล้วไง
<laughs> เหรอ
มันโอกาสทองวิกฤตเป็นโอกาส
ครับ
สุ่มเสี่ยงก็ต้องยอม
ใช่แต่เย็นเย็นเกินไปนะบางทีแบบโอ้โหลดลงมาเกือบประมาณเหลือ10
ฮะ
องศาเลย
ครับ
บางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะภาคเหนือ
โอ้คนไปเที่ยวบางทีพวก จีนเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็นึกว่าเอ้ยอากาศมันไม่เย็นมากแล้ว
อืม ครับ
ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าไปนะ
ใช่
หิมะตกโอ้
<laughs>
ยหนาวเด็บเจ็บเนื้อแล้วก็เขาบอก
เออ ครับ
เหตุผลของ ความหนาวเนี่ยมันมาแบบไม่มีปลีไม่มีขลุ่ยแล้วก็กรองฉาบฉิ่งเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ทำไมครับทำไมครับ
พูดเป็นวิทยาศาสตร์เลยก็คือภาวะโลกร้อนนะครับ
เอาเหรอ เออครับอืม
มันก็เลยทำให้ ขั้วโลกเหนือเนี่ย
อืม
มันแผ่รังสีความหนาวมาแบบเป็นรูปวงรีเลย
อุ้ยเหรอ ครับ อ๋อเหรอฮะ
แทนที่มันจะอยู่ของมันเนี่ยมันก็แผ่กลับมาวงรีแล้วมันก็แผ่ลงมาทาง
อ่า อ๋อมันยาวลงมา อ่า
เขาเรียกแถบทางใต้ขั้วโลกเหนือ
อ๋อเหรอฮะอืม
แล้วก็ เหนือขั้วโลกใต้ <laughs> ไอ้ที่ไปเกี่ยวขั้วโลกใต้ไปเกี่ยวเอาขั้วโลกเหนืออย่างเดียว
ครับผม
ก็ทำให้เกิด ทำลายสถิติเอเชียนเกมใช่นั่นแหละครับ
เออสถิติความหนาว
แล้วก็เนี่ยฮะขนาดหมานี่ยังหนาวเลยดูสิครับ
นะฮะ ครับ <laughs> อ๋อเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีใหม่มอนิเตอร์เราเป็น <laughs> มอนิเตอร์เราเป็นอย่างงี้เหรอ
ต้องมาผม นี่การพยากรณ์อากาศมาเนี่ยเป็น
เออ
ก้อนๆ
ครับ
ปกคลุมมาเนี่ยในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคคุณสาร
เออ เออ ใช่อีสาน
แล้วมันก็ดีนะ
ครับ
ทำให้มีฝนด้วย
มีนิดหน่อย
ก็ช่วยอย่างน้อย
โปรยโปรยลงมามันบวกกับนั่นก็เลยหนาวขึ้น
นะนี่ คนไปโรงพยาบาลเนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าคนเดินไปกลางคืนก็นึกว่า <laughs> โอ้ยศพออกมาเปล่าคนไข้ครับก็ห่ม
ใช่ใช่ห่มผ้าเออ
คนก็ลูกเล่นอีกแพรวๆบอกอะไรรู้ไหม
ครับ อืมทำไมครับ
นี่หิมะตกที่สมุทรสาคร
เออเหรอ เออมันก็ทำกันได้นะ
เป็นนาเกลือ
ใช่ใช่
นะฮะเรียบร้อยกันไป
เออ
นะครับ
ไปเรื่อยเลยนะ
แล้วก็ หนาวเนี่ยคนกรุงเทพชอบสิ
ทำไมครับ
เอ้าก็จะได้ใส่เสื้อหนาวนะทำไมล่ะ
นี่ไงได้ใส่ไง
เอามาโชว์กันสีสันเนี่ยอย่างปั้นเนี่ยเห็นไหมใส่เสื้อสีสันน่ารักมากเลย
เออเพราะว่า เออเหมือนซันตาคลอสเลยนะ
ใช่
เนี่ยเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่หนาวเลย
แล้วก็
ซื้อมาเนี่ยบางคนได้ใส่ไม่เกิน2 วัน
ใช่
นี่ผมก็ได้ใส่ละ
ได้ใส่แล้วนะ
เออ
คาดว่าวันเนี่ยวันเสาร์ก็ซาซาไปแล้วนะฮะเดี๋ยวรออีกชุดหนึ่งก็บอกกุมภามี
ครับ นะ มีอีกมีเหรอโอ้ก็ดีเป็นช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ไงพี่เออได้กอดกันกอดกัน
อีก ใช่ แล้วก็ลมหนาวนี่มันมาเนี่ยมันทำให้ทะเลทางอ่าวไทยเนี่ยมีเขาเรียก
อืม
อะไรอะไรอะไร surge อะไรเนี่ย
อ๋อที่มีคลื่นสูงๆ
คลื่น surge
ที่ประจวบไงที่ขึ้นมา 4 เมตรใช่
ทั้งประจวบ ปากพนังแถวนครเนี่ย
อืม ครับ
ใครมีบ้านอยู่ริมทะเลเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีแล้วนะ
<laughs> หนาวหนาวร้อนร้อน
คือ คลื่นมันซัดจนชายหาดเนี่ยมันหดเข้ามา
ๆอืม
แล้วบางที เทเข้ามาท่วมบ้านอีก
ตลิ่งตลิ่งพัง
ของเสียหายตลิ่ง นี่ลีหมิงจะเรียนมี
ครับ
เส
อืม
แกมีบ้านอยู่
ครับ
ริมทะเลหัวหิน
อืมแล้วแกเคยอยู่ไหม
แกไม่ค่อยอยู่ส่วนใหญ่ให้ลูกจ้างกับสุนัขอยู่ป
ครับ <laughs> ครับผม
รากฏอะไรรู้ไหม
ฮะ
คือลมมันแรงขึ้นทุกวันทุกวันเคย ไอเขาเรียกอะไรเคยสร้างที่กัน
อ่า
ไม่ให้ แบบ เขาเรียกอะไรชายหาด
ครับ
มันโดนคลื่น
มันก็คลื่นกินไปซุดเข้าไปครับ
พังกินเข้ามาทุกวันทุกวันมันก็ต้องสร้างเขื่อน
ใช่
ไปดูกับแกครับ สร้างเนี่ย4.5 ล้าน โอ้ยซื้อบ้านในหลังหนึ่งอะ
โถเอ้ย ผมว่าขายนะไปอยู่ที่อื่นเถอะ พอ4 ล้านแล้วก็
แม่
ครับ
วิบากกรรมของพวกเศรษฐีนะ
ใช่ใช่
เสียเงิน 4-5 ล้านสำหรับสร้างเขื่อน
อืม
กันไม่ให้
ไม่น้ำมันเซาะ
น้ำมันเซาะเข้ามา
อืม
จนที่ดินหายไป
ครับ
นี่ธรรมชาติเนี่ยมัน
อืม
ไม่แน่นอนนะชีวิตคนเรานะ
ใช่ใช่ มันก็ต้องมีวันเป็นอย่างเงี้ยแหละพี่นะครับอืม
อ่ะก็ เรื่องของ ธรรมชาติแล้วเนี่ย
ครับ
ก็เรื่องของเวนรูนี่ดีกว่า
เวรรูนี่เหรอ
อันนี้ก็ธรรมชาติก่อน
อันนี้เวรกรรมไม่ได้ลูกคนที่สาม
แกคลอดลูกออกมา
เมื่อภรรยาแกคลอด
เอาปัญญาแกไม่ใช่แกนะโอ้ถ้าแกเนี่ยก็
<laughs> น้องคอนแกเป็นคนทำให้คลอดแต่ว่าภรรยาเนี่ยเป็นคนคลอด
คนที่ไหนนะ
คนที่สามแล้ว
โอ้มีน้องไข่คนนึงเนี่ย
น้องไข่อีกคนชื่ออะไรนะคนที่สองจำไม่ได้เลยคนนี้ชื่อคิด
น้ องไข่ก็ต้องเป็นน้องจิ๋ม
อุ้ยไม่เกี่ยว
นะฮะ ผู้ชายหมดเลย
ผู้ชายผู้ชายอัน้นี้ต้องชื่อคิด
โอ เหรอ
ใช่
ก็เป็นผู้ชาย
ใช่คิดลูนี่
เวนรูนี่ก็อยากได้ผู้หญิงนะสงสัยนะ
ไม่รู้แกเหมือนกัน
งั้นต้องไปเลี้ยงตุ๊กตาเทพ
<laughs> เลี้ยงแล้วมันจะได้อะไรครับ
นะฮะ ลีมิงอ้าวบางคนเขาเหา
เออเหงา
เขา ก็เหมือนกับผู้หญิงเล่นตุ๊กตา
อืม เหรอแต่มันมีของขลังนะพี่มันน่ากลัวนะ
นะฮะ บางคนก็เล่นเป็นกุมารทองแต่ลีมิงไปเจอที่ตลาดนี่นะเมื่อกี้นี้
ใช่ อืมครับ <laughs>
ไปเดินตลาดประชาชื่น
เดี๋ยวตลาดประชาชื่นมีขาย
มี
<laughs>
ลีมิงก็ถามว่านึกว่าตัวละ100 200 จะมาออกรายการไง
เออเออเออ ครับครับ
เขาบอกว่า 4,000 ลีมิงบอกเฮ้ย
ใช่ใช่ มันมีตั้งแต่หลักพันต้นๆยันเป็นหมื่นก็มี
เป็นหลักหมื่นนะ ลีมิงบอกไอ้ตายละโอ้โหทำไมแพงอย่างนี้แล้วก็ไปสัมภาษณ์คุณพี่คนหนึ่งแกกำลังซื้อเสื้อ
อืม เอาเป็นลูกค้า
ต้องเปลี่ยนเสื้อให้ด้วย
เออ
นะครับคุณพี่บอกว่าเนี่ยมีเสื้อหนาวไหมช่วงที่หนาวต้องเอาไปให้ลูกเทพใส่
<laughs>
<laughs> คุณพี่
ก็เดี๋ยวนี้เขาทำแคมเปญพวกเครื่องบินไงพี่
เดี๋ยวฟังมีเสียงไหมฟังเสียงได้ไหม
ขึ้น อ่า
ถามเป็นลีมิงก็สัมภาษณ์กันนะ
อ่าอ่าอ่า
ว่า
เราก็แค่เหมือนเรามีความรักกับสิ่งสิ่งหนึ่งแค่นั้นเอง
เป็นตุ๊กตานะ
คือถ้าเราให้ความรักกับใครเราคิดว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าแบบ
เออ แล้วเราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ตลอดอ่ะพี่
ก็เหมือนบางคนที่เขาเล่นตุ๊กตาบาร์บี้อ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
เออเออ
แต่อันนี้มันก็อีกเป็นแบบ แล้วแต่คนชอบมั้งบางคนก็ชอบ
อืม
คือถ้าเราไม่ได้คิดอะไรเราคิดว่า เหมือนตุ๊กตาองค์หนึ่งที่แบบมันน่ารัก
อืมอืม
ถ้าเราคิดว่าถ้าเขามีชีวิตมันก็คงดีกว่านี้นะอะไร
มีแล้วมีลูกสาวไหมมีลูกไหม
สาวโตแล้ว
ถามว่ามีลูกสาวมีลูกไหมไม่มีลูกเหรอบอกมีแล้วลูกโตหมดแล้ว
อ๋ออยากจะได้ลูก เออ แล้วลูกไม่ห้ามเหรอครับ
ลูกก็ ไปอยู่กับสามีสิครับถ้าจะมาย่าจะห้ามอะไรครับ
โอ้โถเอ้ย ไม่ก็
ก็มันเป็นเรื่องที่มันไม่เสียหายแต่ว่า
เออเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ
พี่คนนี้เขาไม่ได้เหมือนกับว่าจะต้อง
งมงาย
ไปลงคาถาหรือให้
อืม
ไอ้นมเนยหรือน้ำแดงนะ
อืม ครับ
แล้วก็มีตอนหนึ่งพี่ก็เอามาจูจุ๊บด้วยนะ
เหรอเหรอเหรอ เออ
แม่แล้วก็ลิปติกไปติดเขาอีก
เออ แล้วอันนี้คือเขาไปซื้อใช่ไหม
เขาไปซื้อเสื้อ
อ๋อครับ
เขามีแล้ว
ครับ
ลีหมิงก็กะว่าจะไปซื้อมาโชว์ในรายการไง
<laughs> แพง
ถาม 4,000 โอ้ยถ่ายแล้วไม่เอา
แล้ว4,000แล้วมาวางขายตลาดอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ก็นี่ดูคุณภาพมันตั้งแต่ตัวเป็นหมื่นก็มีนะอ้าว
เออ โอ้ ผมนึกว่ามันมีแหล่งขายที่มันแบบเป็น
ถ้าโบ
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อะไรที่เขาลงของอะไรงั้นเนี่ย
เบ นี่แกห้อมโอ้ย
เออ
มีห้อมด้วยนะ
เออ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 
เนี่ยก็น่ารักดีนะหลี่หมิงก็
ไม่เอาครับ
ชักจะตามกระแสละ
<laughs> ไม่มี
มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย
อะไรครับ
ไอ อะไรนะ อะไรพระอะไร
จตุคาม
จตุคามรามเทพใช่ไหม
อืม นี่ใช่
อุ้ยนั่นก็ไฟลามทุ่งนะ
ไฟลำทุ่งนี่ผมตอนนั้นผมบวชอยู่นะครับก็ยังมีคนเอาของปลอมไปขายผม
อ้าวขายพระอีกอะ
<laughs> มันหลอกพระอีกอะโอ้โหผมออกศึกออกมาเพิ่งรู้ว่าของปลอม
ชั่วยิ่งเลย
เออเป็นพระเองโดนหลอกเลย
แล้วก็จตุคามรามเทพที่ต้องเรียนอย่างนี้เลยนะ
ครับ
สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาคุณศิวดลครับ
ใช่
ต้องออกรุ่นของสมาคมโอ้ไปเราก็ต้องทำพิธีนะ
เออเออ ต้องลงของ
ไปนั่งเรือออกไปที่พัทยานู่นเลยแล้วก็ไปทำพิธีอะไรกันแล้วก็เครื่องบินอะไรมาด้วยนะ
ไก่เว้ย
โอ้ลงทุนแล้วขายดีนะ
ครับ
คนเขาขนาดตอนนั้นผู้ว่าบิ๊กหนุ่มสกลวรรณพงษ์ยังโทรมาเลยลีบิง
อืม มีไหม
มีไหมสักองค์หนึ่ง
คือยิ่งทำของเยอะลงของมีมวลสารเยอะมันยิ่งแพง
จะยิ่งขลังยิ่งขลังนะ
เออ ใช่ นะ
อ่ะ
ก็มาถึงจุดนี้ได้ไงไม่รู้นะครับแต่ก็ว่ากันไป
แล้ว ก็เป็นตามกระแส
เล่าให้ฟังแล้วกันอืม
นะแล้วก็ตอนนี้ลีบิงก็ต้องเปิด เพื่อต้อนรับเด็กเทพลูกเทพละ
ครับ
รับสอนดำน้ำลูกเทพด้วยนะฮะ
เออพี่
อ้าว บางที
พี่เหมือนสายการบินเลยนะที่เขาให้นั่งฟรีมีอาหารป้อนเนี่ย
ฮะ ครับตอนนี้รถบัสก็มาแล้วนะฮะ
เออ ให้ไปร้านอาหารก็ต้องกินได้ด้วยนะไปนั่งอีกหน่อยมันนั่งมาจัดรายการกับเราเนี่ย
ใช่ ก็นี่จะซื้อมามันแพงไงแต่วันนี้ถ้า200-300อ่ะมาละ
<laughs> ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกหน่อยมีของก๊อปของปลอม
ของก๊อปเราของถูกๆมาได้ใช่ไหมอ่ะ
เออที่เอาที่มันไม่ต้องเป็นลูกเทพเอาที่มันเหมือนนะมาตั้งพอแล้ว
อ่ะ
เออ
ก็ เดี๋ยวพักกันสักครู่ดีกว่านะเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อ
ครับ